สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูฟ้าฝนครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับสิบเอ่อวันนี้วันที่สิบห้า สิบหกครับพฤษภาคมหกห้านะครับ ตอนนี้ฝนมรสุมเข้า ครับภาคใต้แล้วก็มันแผ่กระจายเข้ามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคเหนือภาค อีสาน เกือบทุกภาคแล้วครับภาคกลางนะครับแล้วก็ แต่ทาง ทางใต้จะรับฝน เอ่อกระทบมากกว่านะครับนั่นก็ตอนนี้เมฆครึ้มทั้งวัน แต่ว่าฝนบ้านเรานะครับอำเภอโนนสูงเรา มันก็จะไม่ ไม่ไม่ไม่รุนแรงก็โชกข้างเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีฟ้าแลบนิดๆนะครับ แต่ฝนแบบ ละลืมไปปลอยแล้วก็ แบบนี้ทั้ง ตั้งแต่ ตั้งแต่เที่ยงมาเนาะ มารวมรวมเที่ยงบ่ายๆนิดๆนะครับวันนั้นก็ ก็มารีวิวฟ้าฝนให้เราพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดก็จะคล้ายๆกันนะครับ นะครับคล้ายๆกัน อ่าวันนี้ก็ มารีวิวฟ้า อ่า ครับ ก็เดินทางก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ฝ่าฝนขึ้นทุกเป็นหย่อมๆไม่ใช่เป็นหย่อมๆทางอำเภอสูงเราจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วลืมวันนี้ก็ได้ข่าวว่าสายไฟขาดบางบางส่วน แถวไมกอเนาะเห็นมีคนแชร์อยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาให้ดูนั่นก็ อืม ให้ดูแลสุขภาพปลอดภัยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ